ของเราเสื้อผ้าหน้าผมสุดยอด
เป๊ะค่ะเป๊ะ
ฮะ
สดใสคน
ฮะ
ค่ะ
พี่
ตูนค่ะ
ตูนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีเป็นทางการครับพี่ตูนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
พันวรินทร์พี่ตูนพันวรินทร์ครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
เหตุผลใดฮะถึงมาร่วมอินดีมกับพวกเราครับ
ค่ะ อ๋อ เหตุผลแรกเลยก็นะครับ ก็คือเป็นคนตกงานแล้วก็มีหนี้นะคะ แล้วก็หนึ่งเลยคือเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เลี้ยงลูกนะคะ พรุ่งนี้ก็อายุครบ สี่สิบสี่ แล้ว แต่เรายังมีลูกยังเล็กนะคะ สามีเสียชีวิต ถามว่าเรามีหนี้แล้วเราตกงานด้วย เราต้องเลี้ยงลูกด้วยอะค่ะ มันจะมีธุรกิจไหนที่สามารถทำให้เรา เอ่อดูแลครอบครัวได้ ดูแลลูกได้นะคะ ก็รู้จักธุรกิจเครือข่ายมาเยอะอะค่ะ แต่ก็ด้วยที่ว่า เอาง่ายๆว่าล้มเหลวมาทุกที่นะคะ ก็เลยทำให้เรามีหนี้ เพราะฉะนั้นเอ่อณวันที่โค้ชนีอะค่ะ มาชวนให้รู้จักธุรกิจอินดีม เราคิดว่าจำนวนเงินเพียงแค่ตอนนั้น สองพันห้าร้อย นะคะ ไม่ได้ทำให้เราเดือดร้อนหรือว่าไปเป็นหนี้ก้อนใหญ่ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เราก็เป็นหนี้ก้อนน้อยๆ อ่า ประมาณนั้น
ก็คือราคาตั้ง
ก็ ใช่ค่ะ แล้วทีนี้ถามว่าณวันที่เข้ามานะคะ เอ่อ เราสำเร็จเลยหรือเปล่า
ค่ะ
ก็คือก็ยังไม่ได้สำเร็จนะทีแรก แต่ทีนี้ก็เลยถามรุ่นพี่ที่อยู่ในอินดีมอะค่ะ พี่ๆเขาก็บอกว่าเรามีความอยากจริงหรือเปล่าที่จะสำเร็จนะคะ ถ้าเกิดเรามีความอยากจริงเราต้องลุย ทีนี้ต้องขอบคุณคุณก้องอีกครั้งนึงค่ะ ที่เราไปที่คอร์สที่หลักสี่นะคะ ก็คือว่าจริงๆอาจจะเป็นแค่ แนวทางที่คุณก้องบอกว่าตั้งแต่เราตื่นขึ้นมาทำอะไรนะคะ และในแต่ละวันเนี่ยเราทำอะไรลงไปเรากลับมาคิดทบทวนว่า เออเราทำแล้วดีไหมต้องแก้ไขอะไรหรือเปล่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เรื่องจัดบ้าน ตั้งแต่เรื่องการตื่นนอนหรือตารางค่ะ พอเราเริ่มมาเคลียร์ตัวเราเองใหม่ แล้วก็เรียนรู้ตามระบบของอินดีมนะคะ ทำให้เราประสบความสำเร็จก็คือภูมิใจอะค่ะ ครึ่งเดือนรับรายได้ไปเกินครึ่งแสน อันนี้ถือว่าสำหรับตัวเราเองเราคิดว่าเราสำเร็จ แล้วอีกเรื่องนึงก็คือเอ่อ อดีต คือถ้าถ้าคุณครูไม่ทวงค่าเทอมหรือก่อนสอบจะไม่จะไม่ได้จ่ายตังค์ลูกค่าเทอมค่ะ แต่พอเราเอ่อทำตามหลักสูตรเนี้ย มันทำให้เราได้จ่ายค่าเทอมลูกได้แบบทันเวลานะคะ แล้วก็จะบอกกับลูกว่าต่อไปจะไม่ต้องรอให้มีใบเตือนครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองแล้วอ่า แล้วเราจะสามารถได้ดูแลครอบครัว ได้ดูแลแม่อะไรเงี้ย เพราะว่าที่บ้านอะจังหวัดลพบุรีเป็นชาวนาเนาะ มันไม่มีอาชีพอะไรที่จะมารองรับ เพราะมันแห้งแล้งมากนะคะ แล้วด้วยที่ว่า ก็คือคนตกงานถามว่าเรามีความรู้ไหม ก็มีความรู้นะคะ แต่ด้วยเราเรียนไม่ได้ตรงสาขา แล้วก็อายุเยอะแล้วไปสมัครงานที่ไหนนี่ นอกจากแม่บ้านหรือเสมียนเนี่ย รายได้มันไม่พออยู่แล้ว ที่จะมาดูแลตัวเอง ดูแลลูกให้ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีเนาะ เงินเดือนประมาณหลักหมื่นอย่างต้นๆอย่างเงี้ย แต่ธุรกิจเครือข่ายอะค่ะ เท่าที่เรา ได้ศึกษาเรามีความรู้สึกว่าสามารถทำให้เรามีรายได้หลักล้านได้นะคะหลักแสนเนี่ยไม่ยากเลยถ้าเราเดินตามระบบแล้วบริษัทอินดีมมีระบบให้เรานะคะยิ่งมีเว็บพันล้านออกมามีตำแหน่ง Silver ตัวตนเองอะค่ะอพอรับข่าวเรื่อง Silver เราก็เอาไปบอกกับทีมงานว่ามีอย่างนี้อย่างนี้นะไปเล่าให้เขาฟังถามว่า ด้วยเราพูดอาจจะไม่รู้เรื่องแต่ที่นี่สุดยอดตรงที่ว่ามีระบบมีคลิปเราส่งต่อเอ่อเราฟังต้องขอเอ่ยเนาะคุณยศบอกว่าเราต้อง edify ให้ได้ตัวตูนก็จะ edify ให้เขามาได้เรียนรู้จากคลิปเนี่ยค่ะใช้เครื่องมือค่ะก็เลยทำให้เราสำเร็จแล้วมีวันนี้แล้วดีใจที่ได้มาสถานที่แห่งนี้แล้วก็ได้มาพบกับคุณก้องกับคุณแนนนี่
ครับ
ค่ะ
แล้วเป้าหมายต่อไปของพี่ตูนคืออะไรคะ
โอ้
ก็คือเป้าหมายก็คือว่าเรามาที่นี่เพื่อปลดหนี้แน่นอนแล้วก็จะต้องเป็นมนุษย์เงินล้านภายในปีนี้ให้ได้ค่ะแล้วต้องมีรายได้ไม่ต่ำกว่าเดือนละสองแสนนะคะนับจากนี้ไปค่ะ
ครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอบคุณ ค่ะขอบคุณมากค่ะ